เอาละครับเราติดต่อกับสายของพี่ปลาได้เป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับพี่ปลา
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
อ่านะครับตอนนี้สัญญาณเสียงผมอาจจะแกว่งๆนิดนึงคุณผู้ชมผู้ฟังผมกำลังปรับไมโครโฟนให้มันนิ่งๆอยู่แต่เสียงพี่ปลาออกอากาศชัดเจนเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาพี่ปลาจ๋ามาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องที่มีคนเขาฝากมาเล่า
ค่ะ
เรื่องของมรดกกรรมเป็นยังไงครับพี่เรื่องนี้
ค่ะก่อนอื่นสวัสดีคุณแจ๊คแล้วก็ น้องวีวีทีมงานเดอะโกสแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ สมาชิกท่านหนึ่งในกันค่ะได้ฝากที่มาเล่าแล้วเดี๋ยวจังหวัดเนี้ยที่ขอ จังหวัดหรือว่าสถานที่ที่ขอไม่ลง detail ลึกนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่ามันอาจจะ sensitive หรืออะไรอย่างที่ขอเป็นพูดคำว่าเป็นจังหวัดแห่งหนึ่งในทางภาคใต้แล้วกัน
อืม ได้ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องนี้ที่ขอใช้ชื่อ สามคนสามคนพี่น้องเนี่ยเป็นหนึ่งสองสามนะคะคุณคุณแจ๊ค
ครับ
ค่ะก็คือเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเมื่อประมาณสักสามสิบกว่าปีได้
ครับ
พี่ขออนุญาตเอาตัวเองเนี่ย เป็นแทนตัวของคนเล่าแล้วกันนะคะก็คือแทนคุณคุณสามแล้วกัน
ได้เลย ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่จะเรียกทั้งพ่อแล้วก็แม่ของของคุณสามเนี่ยว่าเป็นพ่อแม่พี่แล้วกันนะคะมันจะได้ง่ายกับการที่จะเล่ามากขึ้น
ครับ
ค่ะ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นทางใต้อย่างที่บอกแล้วก็ตัวของคุณสามเองเนี่ย ได้โตมากับครอบครัวที่คือมีสามคนพี่น้องก็จะมีคุณหนึ่งคุณสองคุณสามสามคนพี่น้องเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลย
อืม
มีพ่อที่เป็นมีอาชีพก็คือเป็นหมอตำแยค่ะคุณแจ็ค
อืม
แล้วก็มีป้าที่เป็นหมอตำแยด้วยก็คือใช้อาชีพแบบตามตามสมัยคนโบราณนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือเป็นหมอสมุนไพรด้วย
ครับ
ทีนี้ คือตอนที่ตอนที่โตมาเนี่ยก็เห็นว่าบ้านของที่ตัวเองอยู่เนี่ยกับ ที่กระต๊อบที่ไว้สำหรับรับแขกหรือรับคนไข้เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
ตัวคุณสามเองเนี่ยก็แทบจะไม่ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นมากก็คือเหมือนกับว่าพ่อตัวเองเนี่ยเขาทำงานปกติดูแลคนไข้ที่มาฝากท้องปกติแล้วก็มีต้มยาให้บ้างอะไรเงี้ยก็วิ่งซนบ้างตามภาษาเด็กแต่ก็ไม่เคยได้เข้าไป
อืม
รู้แค่ว่าตัวเองเนี่ย โตมากับครอบครัวที่พ่อกับแม่ชอบมีปัญหากันบ่อยๆคือชอบทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนมีวันหนึ่งเอ่อพ่อกับป้าของสามเนี่ย ทะเลาะกันแรงมากกว่านั้นแต่ไม่ทราบสาเหตุว่าเนื่องจากอะไรเพราะตอนนั้นตัวของสามเองเนี่ยเพิ่งจะได้สักประมาณเก้าขวบสิบขวบอะค่ะไม่ได้ใส่ใจเรื่องของผู้ใหญ่ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
อืม ครับ
จนป้าเนี่ย ก็หนีไปอยู่ที่อื่นถ้าว่าพ่อเนี่ยจะต้องทำงานหมอตำแยด้วยและก็ต้มยาด้วยเนี่ยอยู่คนเดียว
ครับ
ทีนี้ พอช่วงนั้นมันมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ คือคือคุณแม่ของน้องเนี่ยคุณแม่ของสามเนี่ยเขาจะมีหน้าที่เป็นแม่บ้านอย่างเดียวคืออยู่บ้านดูแลลูกๆสามคนนี้
อืม
แล้วตัว คุณสามเองเนี่ยคือกับพี่กับพี่ค่ะอายุจะห่างกันมากเหมือนตัวเองเป็นลูกหลง
ครับ
ของพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะมันมีอยู่วันหนึ่งค่ะ คุณคุณแจ็คคือ พ่อแม่ของของสามเนี่ยทะเลาะกันแรงมากกว่านั้นโดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันคือทะเลาะทะเลาะแบบถึงขั้นที่ลงไม้ลงมือกัน
อืม
เธอทราบแค่ว่าพ่อแม่เนี่ย มันจะมันจะปวดหรือว่าเจ็บเจ็บค่อนข้างที่จะใช้ได้แล้วแม่เนี่ยหนีไป คือเท่ากับว่าต้องอยู่กันสามคนพี่น้องกับพ่อ
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นลูกหลงก็คือพี่สาวทั้งสองเนี่ยอายุห่างกันมากที่พอจะดูแลน้องๆได้
อืม อืม
ตัวพี่สาวเนี่ยคือคุณหนึ่งเนี่ย ได้ออกเรียนไปคือได้ออกเรียนไปได้แต่งงานมีครอบครัวไป แล้วเหลือคุณสามคุณสองต้องอยู่ด้วยกัน
ครับ
คุณสองค่อนข้างที่จะห่วงน้องสามมากเพราะเนื่องจากว่าเป็นน้องคนสุดท้องด้วยแล้วแม่ก็ไม่อยู่แล้วคือต้องดูแลรับผิดชอบครอบครัวทุกอย่างแม้กระทั่งอาหารการกินให้พ่อให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่มันมีเริ่มเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือตัวคุณสามเองเนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเองเริ่มฝันแปลกๆเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ครั้งแรกที่คุณสามฝันเนี่ยฝันแค่ว่าเห็นผู้หญิงคนนี้มายืนข้างเตียงตัวเอง
ครับ
แต่ด้วยความที่ตัวเองเป็นเด็กอะค่ะก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองฝันเนี่ยอาจจะเพราะว่าคิดเพ้อเจ้อหรือคิดถึงแม่อะไรเงี้ย
อา
ก็ไม่ได้มาติดใจอะไร แต่สิ่งที่มันมันมาสะกิดใจตรงที่ว่าทุกครั้งที่คุณสามฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ จะต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้นทุกครั้ง
อา อา
ซึ่งนี่คือครั้งแรกที่ตัวเองฝัน พอฝันรุ่งเช้าก็ไม่ได้เล่าอะไรไปใครฟังแต่
อา
อยู่พ่อของของน้องสามเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกขึ้นถนนนะคะ
ครับ
ไปเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
อืม
เท่ากับว่าจะเหลืออยู่แค่สามคนพี่น้องละไม่ไม่มีใครก็จะมีแค่ญาติห่างๆโดยที่ก็ยังไม่ทราบว่าคืออะไร
ครับ
ได้เผาศพพ่อทำพิธีศพไปก็ยังเหลือปกติ
อา
ตัวเองก็ยังมีอาการฝันแปลกๆอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยๆคือฝันเห็นผู้หญิงคนนี้แต่ทุกครั้งอย่างที่บอกว่าฝันก็ต้องมีเรื่องทุกครั้งแต่ค่อนข้างที่จะรุนแรงซึ่งอีกครั้งนึงในการฝันเนี่ย
ครับ
วันนั้นเห็นผู้หญิงคนนี้ เดินมาในบ้านในฝันนะคะคือฝันเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เดินมาในบ้านแต่เลือดเนี่ยเต็มตัวหมดเลย
อืม อืม
คุณสามก็ตกใจสะดุ้งตื่น แล้วก็มาเล่าให้พี่สองฟังว่าเนี่ยฝันแบบนี้แล้วพี่สองพยายามปลอบใจว่าไม่มีอะไรหรอกคือไม่ต้องคิดมากอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แต่ พอผ่านไปมาสักไม่ถึงห้าวันได้มีขโมยขึ้นบ้านของคุณสาม
อา
ตอนนั้นคุณสามบอกว่าตัวเองเพิ่งอายุประมาณสิบเอ็ดขวบกว่าๆได้ค่ะ สิ่งที่มันซ้ำร้ายในชีวิตของคุณสามก็คือมีขโมยเข้าบ้านแต่สามคน
ครับ
ไม่ได้มาเอาของอะไรคุณแจ๊คแต่ กระทำชำเราน้อง คือคุณสามเนี่ย
โอ๊ย
ในวัยสิบเอ็ดขวบครั้งแรก
อา ๆ
ค่ะ ทีนี้ พอทำแบบนั้นเสร็จโจรทั้งสามคนเนี่ย หนีไป
อา
โดยที่ไม่ไม่ทำอะไรได้เลยเนื่องจากอย่างที่บอกว่า
อา
ด้วยด้วย มันมันนานมากค่ะคือยี่สิบสามสิบปีสมัยก่อนเนี่ยมันไกลปืนเที่ยงมากๆที่เขาไม่ขอที่เจาะลึกเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ
อืมๆ
เพราะเขาก็ไม่ได้เล่าตรงนั้น
ครับ
เพราะว่ามันเป็นมันสร้างรอยบาดแผลที่หัวใจของคุณสามเนี่ยมาด้วยความเจ็บปวด ทีนี้ อยู่มาไม่นานวันนั้นก็ฝันอีกรอบนึงแต่คราวนี้ฝันว่าผู้หญิงคนนี้ มาเดินวนที่ตัวเองนอนคือวนวนแบบหน้าตาด้วยความที่เหมือนเหมือนหน้าดุอะค่ะเหมือนอาการดุร้ายอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
ก็สะดุ้งตื่นอีก มันเหมือนยิ่งเพิ่มความกลัวให้คุณสามมากขึ้นว่าทำไมต้องฝันแบบนี้อีก พอผ่านไม่กี่วันพี่สาวคนโตค่ะคุณหนึ่งเนี่ย ประสบอุบัติเหตุกับพี่เขยพร้อมกันคือขี่รถแล้วก็อุบัติเหตุพร้อมกันเพราะว่าตัวคุณสามตอนเนี้ยเหลือแค่สองคนพี่น้องละ
อืม อืม
ด้วยความที่เป็นแบบเนี้ยอยู่ไม่นานคือคุณสองเนี่ยด้วยความที่รักน้องแล้วก็ห่วงมาก แต่ ตัวคุณสามเนี่ยเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆก็คือคุณสองเนี่ย เหมือนมีอาการแบบไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
จนมีวันหนึ่งคุณสองรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวก็ทรุดลงไปก็ได้ไปส่งโรงพยาบาลตอนนั้นตัวของคุณสามเนี่ยอายุสิบห้าจะย่างสิบหกแล้วล่ะตัวเองไม่ได้เรียนหนังสือคือต้องออกมาทำงานช่วยที่บ้านแล้ว
อืม
สรุปแล้วว่าคุณสองเนี่ย เป็นมะเร็งค่ะ
อืมอืมอืม
คุณแจ็ค ก็เริ่มรักษามากขึ้นด้วยวัยของทั้งสองคนนี้ก็คือห่างอยู่แล้วตัวเองก็ต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็วิ่งไปกลับดูแลพี่สาวไปด้วย
ครับ
มันมีมันมีวันหนึ่งคือ พี่สาวอาการดีขึ้นก็พาพี่สาวกลับมาบ้าน
อืม
พอระหว่างที่พาพี่สาวกลับมาบ้านก็มาดูแลพี่สาวด้วย ทีนี้ด้วยความที่ซ้ำร้ายอีกครั้งหนึ่งก็คือตัวเองฝันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะฝันครั้งนี้ด้วยความที่กลัวแล้วว่าการฝันแบบนี้จะเกิดเรื่องเหตุการณ์ร้าย
อืม
วันนั้นเป็นอีกวันหนึ่งที่ขโมยขึ้นบ้านอีกด้วยความที่ผู้หญิงอยู่สองคนนะคะ
ครับ
ขโมยขึ้นบ้านตัวพี่สองเนี่ยลงไปลงไปกราบขอร้องโจรว่าเนี่ยทำอะไรคืออยากได้อะไรก็ออกไปคืออย่าทำร้ายน้องได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม
สุดท้ายพี่สาวโดนทำร้ายร่างกายค่ะและตัวคุณสามเองเนี่ย ก็โดนกระทำชำเราอีกรอบหนึ่ง
ครับ
คราวนี้กระทำชำเราเสร็จได้ฉุด คุณสามไปด้วย
อืม
พอไปถึงฉุดไปหนีไปอยู่ที่ที่หนึ่งคือตัวคุณสามเองบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าตรงนั้นอะคือเรียกว่าอะไร
ครับ
แต่พอฉุดไปถึงที่อยู่ไม่กี่วันผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่ฉุดไปอะค่ะบอกว่า คนที่เขาฉุดมาเนี่ยคือไม่ใช่คนนี้นี่นาคือตอนที่เขาฉุดเขาเห็นหน้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งไม่ได้เห็นเป็นหน้าของคุณสามแล้วก็ทุบตีคุณสามจนแบบแล้วก็คุณสามหนีกลับมาบ้านได้ได้มีโอกาสกลับมาบ้านที่ถามคนละแวกนั้นนะคะได้กลับมา
ครับ
ด้วยความที่เป็นเด็กแล้วก็ไม่รู้จะพึ่งพาที่ไหนคืออย่างที่บอกว่าด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่กลับมาตอนนั้นก็เริ่มแบบตัวเองก็เริ่มกลัวเริ่มหาทำอะไรไม่ถูกแต่ด้วยความที่แบบยังไงก็ต้องดูแลพี่สาวอะไรเงี้ยค่ะ
อืมพี่ปลา
มันมีค่ะ
พี่ปลาพี่ปลาลด speed ลงนิดนึงนะหลายท่านตอนนี้ประมาณสักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มฟังไม่ทันละ
ค่ะ
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
เป็นเป็นผมอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นสไตล์ของพี่ปลา เออนะแต่พี่ปลา
โอเคค่ะ
สามารถเล่าได้ช้ากว่านี้สักนิดหนึ่งครับผม
ค่ะได้ค่ะ แต่เสียงชัดใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะทีนี้พอคุณสามกลับมาก็คือทำงานปกติทำงานแต่ด้วยใจที่บอบช้ำนะคะตอนนั้นพี่สาวก็เริ่มทรุดทรุดลงเรื่อยๆอยู่ๆคุณสามเนี่ยก็ตั้งท้องขึ้นมา
ครับ อืม
ด้วยการที่โดนกระฉุดไปไปครั้งแรกใช่ไหมคะก็ตั้งท้องขึ้นมา
ครับ อืม
ด้วยที่ว่าตัวเองทำงานหนักด้วยดูแลพี่สาวด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ๆตัวเองก็แท้งลูก
ครับ อืม
ก็คือแท้งลูกคนโตไป ทีนี้วันนั้นพี่สาวทางโรงพยาบาลโทรบอกว่าพี่สาวเนี่ยอาการหนักแล้ว
ครับ
ให้คุณให้คุณสามเนี่ย ไปเยี่ยมค่ะคุณแจ๊ค
อืม
พอไปถึงสรุปว่า เดี๋ยวเสียงติ๊ก โอเคค่ะทีนี้พอ พอไปถึงโรงพยาบาลเป็นการสั่งเสียเกิดขึ้นว่าขอให้คุณสามเนี่ย
อืม
คือเป็นห่วงน้องมากเป็นขอให้คุณสามเนี่ยถ้าไม่อะไรแบบนี้คือให้ตามหาแม่กลับมานะให้อยู่ให้ให้มาให้หาแม่ไม่ได้ให้ให้แม่เนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนน้อง
ช้าๆพี่ปลา <laughs> ครับครับอืมอืม
ค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นพอสุดท้ายพี่สาวเนี่ยก็คือพี่สองเนี่ยเสียชีวิต
อืม อืม
เท่ากับว่าตัวเองเนี่ยเหลือตัวคนเดียวแล้ว
อืม
พอระหว่างที่ตัวเองกำลังวิ่งเรื่องอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็จะนำศพกลับมาวันนั้นตัวคุณสามเองเนี่ยเกิดอุบัติเหตุค่ะ
อ่า
ด้วยความที่ว่าโรงพยาบาลกับบ้านเนี่ยมันอยู่ไกลกันมาก
อ่า
ทีนี้พอด้วยความที่อยู่ไกลกันมากแล้วกว่าจะถึงบ้านมันก็มีป่าข้างทางอ่ะคุณคุณแจ๊ค
ครับ
ตัวเองเกิดอุบัติเหตุคือขับรถขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะผ่านป่าแล้วก็ล้มลงข้างทาง
อืม อืม
ลุกไม่ได้ก็ตะโกนเรียกให้คนแถวนั้นมาช่วย
อ่า
ให้คนมาช่วยแต่ด้วยความที่บุญซ้ำกรรมซัดอะค่ะคุณแจ๊ค
โอ้ยเออ
มีผู้ชายมาช่วยจริงๆประมาณห้าคน
ครับ
แต่ทุกคนทั้งห้าคนเนี่ยกระทำชำเราคุณสามหมดเลย
เฮ้ย
ค่ะ
อ่า
คือฟังเรื่องนี้ที่โคทูนะ
เออหดหู่มากเออ
ทีนี้ ค่ะพอโดนกระทำชำเราหมดเลยทั้งห้าคนเนี่ยทุกคนก็หนีไป
ครับ
ตัวเองพยายามจะเก็บกระจายออกจากตรงนั้นแล้วก็มีคนมาเห็นแล้วก็ช่วยกลับมาบ้าน
อืม
คนแถวนั้นก็ช่วยกันคือทำทำทำศพทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้อยู่ๆคุณสามเองเนี่ยตั้งท้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นพ่อและเนื่องจากว่ามันหลายท่านเกินมันหลายคนเกิน
อืม ครับ
อ่าทีนี้ ทีเนี้ยคือคุณสามเริ่มแบบหางานหาโน่นนี่ทำมากขึ้นแล้วแต่ก็ยังตามหาแม่ไปด้วยด้วยความที่มีความโชคร้ายก็คือมีความโชคดีอยู่อะค่ะสรุปแล้วว่าได้เจอแม่
อืม อืม
แต่แม่เนี่ย ตาบอด
โอ้
คุณคุณแม่ของสามในตาบอดแล้วได้นำคุณแม่เนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้าน
อืม
ก็ดูแลแม่แล้วก็ทำงานไปด้วยจนได้คลอด ลูกออกมาเป็นผู้หญิง
ครับ
ด้วยความที่แบบว่ายังไงก็คือรักลูกค่ะก็ดูแลลูกอะไรเงี้ยก็ได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดหนึ่งแล้วกันได้ทำงาน
อืม
ทีนี้ได้ไปเจอกับ คนเขาแนะนำชวนตัวคุณสามเนี่ย ให้ไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ตัวคุณสามก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นนะเพื่อที่จะหนีคือไม่ได้หนีปัญหาทุกอย่างคืออยากที่จะลืมอะไรหลายอย่าง
อืม
เพื่อจะได้ตั้งหลักตัวเองได้ดูแลลูกได้ดูแลแม่ถ้าอยู่เนี่ยแม่ก็จะลำบากเนื่องจากว่า ได้พาแม่ไปหาหมอค่ะหมอบอกว่ายังมีสิทธิ์ที่จะผ่าตัดได้อยู่ในเรื่องตาที่มองไม่เห็นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจที่จะไปอยู่ต่างประเทศแล้วได้ไปได้สามีที่นั่นแล้วก็ได้พาลูกสาวคนโตเนี่ยไปอยู่ด้วย
อืม
ทีนี้พอไปอยู่แรกๆค่ะปัญหาก็ยังมีแล้วจากที่ว่าตัวเองจะดีขึ้นก็มีเรื่องแย่ๆก็คือสามีก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่กินเป็นสามีถึงเหมือนไม่ได้มีความรักอะไรกันมากมายแต่ก็ต้องอยู่ได้เพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีรายได้มากกว่าที่อยู่ตรงจุดนี้ค่ะ
อ่า ครับ
ได้จ้างคนได้จ้างอะไรคือคนที่ดูแลแม่แล้วก็ได้ส่งเสียเงินเนี่ยเก็บเงินเนี่ยมาผ่าตัดให้แม่
อืม
ได้ตามองเห็น
ครับ
ทีนี้สิ่งที่คุณสามทำอันนี้พี่รู้สึกนะว่ามันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่กับลูกคนคนโตเนี่ยก็คือคุณสามเนี่ย เป็นเล่าเหตุการณ์เนี้ยทุกอย่าง ให้กับตัวลูกสาวฟังว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ย
อืม
เป็นมายังไงคือพ่ออยู่ที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
ทำให้เกิดปมในใจของลูกสาวว่า ตัวเองเหมือนกับน้อยเนื้อต่ำใจว่า ไม่มีพ่อเหมือนคนอื่นคือเป็นเป็นมีพ่อเป็นอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นลูกสาวคือมีเรื่องค่อนข้างจะเครียดแต่นี่ตัวคุณสามได้คุยกับพี่นะคะพี่ก็บอกว่าที่จริงพี่บอกว่าอยากให้ปล่อยอดีตไว้ตรงนั้นคือตอนนี้เราดีขึ้นแล้วแล้วก็ดูแลแม่อย่างดีที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ
อืม อ่า อ่า อ่า
พอหลังจากนั้นไม่นานน้องได้เรียนได้โตขึ้นตัวคุณสามเองได้กลับมาประเทศไทย
ครับ
ได้มาคุยกับแม่หลังจากที่แม่มองเห็นตาข้างหนึ่ง
ครับ
แม่ก็ได้มาเฉลยว่า เหตุการณ์ทุกอย่างที่ทั้งตัวคุณสามเจอแล้วก็ตัวแม่เจอเนี่ยเพราะอะไร
อ่า
แล้วทำไมถึงเป็นที่มาคำว่ามรดกกรรมก็คือ ตัวของพ่อกับป้าเนี่ยค่ะเมื่อสมัยที่ยัง ไม่แต่งงาน
ครับ
เริ่มทำอาชีพเป็นหมอตำแยแต่
อืม
ทำรับจ้างทำแท้งไปด้วย
อืมคือโทษนะฮะคือทำเถื่อนไปด้วย
จนวันหนึ่งสิ่งที่มากกว่านั้นนะคุณคุณแจ็ค
อืม
ไม่ใช่แค่รับจ้างทำแท้งอย่างเดียวก็คือถ้าเคสไหนที่มาหน้าตาดีหน่อย
อืม ครับ
ตัวคุณพ่อเนี่ย จะต้องมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นด้วยในบางคน
อืม
ถ้าเกิดว่าเคสไหนที่ยินยอมก็แล้วไปแต่ถ้าเคสไหนที่ไม่ยินยอมเนี่ย
อืม
ตัวคุณพ่อเหมือนจะออกแนวแบบ ข่มขืนนะคะกระทำชำเราอะไรประมาณเนี้ย
ขืนใจเขา
จนค่ะแต่แม่เนี่ย
อืม
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้คือเหมือนกับหลับหูหลับตาที่จะไม่ ไม่ช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จนมันมีอยู่วันหนึ่งก็คือผู้หญิงคนเนี้ยเขาไม่ยอม
อืม
ส่วนป้าเขาเนี่ยก็เลยแบบเห็นเหตุการณ์นี้ก็เลยห้ามพ่อของเขาว่าอย่าทำแบบนี้มันไม่ดี
อืม อืม
ทะเลาะกันรุนแรงมากจนป้าเนี่ยยอมทิ้งไป
ครับ
ทีนี้พอเหตุการณ์เนี้ย พ่อของน้องสามเนี่ยได้กระทำชำเราผู้หญิงคนนั้นที่ตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วอยากได้เขาว่ามาเป็นภรรยาตัวเองแต่ด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีก็คือยังไงก็รักสามีและรักรักตัวเอง
อืม
ตัดสินใจที่ผู้หญิงคนนี้ไปฆ่าตัวตาย
อืม
ก็คือพอฆ่าตัวตายเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่แม่ของน้องสามเนี่ยตั้งท้องน้องสามพอดี
ครับ
ทีนี้ตัวตัวคุณแม่ก็เลยบอกว่าที่คุณสามพยายามจะฝันคือฝันเห็นตลอดและบอกลักษณะเนี่ย ตัวคุณแม่เองก็คือจำลักษณะผู้หญิงคนนั้นได้ว่าสิ่งที่คุณสามฝันเนี่ย ก็คือผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณแจ็ค
อืม
ที่ฝันเห็นมาตลอดตั้งแต่เหตุการณ์ทุกครั้งแล้วเวลาฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกครั้งไป
ครับ ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่แบบว่าแม่แม่ของน้องสามเนี่ย
อืม
ได้มาเฉลยทุกอย่างว่า ทำไม
อืม
ครอบครัวเราถึงต้องเป็นแบบนี้คือเชื่อในเวรกรรมที่เป็นมรดกทาง พันธุกรรมทางสายเลือดทางที่พ่อแม่ทำไว้กับลูก
อืม
และสิ่งที่ตัวคุณแม่เองเนี่ยทราบแต่ทำเป็นหลับหูหลับตาแบบไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งที่พ่อตัวเองอะ
ครับ
ทำผิด
อืมอืม
ค่ะก็นี่คือเป็นและตอนนี้คือผ่านไปนานและเรื่องราวเนี้ยค่ะตอนนี้น้องตัวตัวคุณสามเองเนี่ยชีวิตก็ดีขึ้นค่ะแล้วก็ได้ดูแลแม่แม่ก็ยังแข็งแรงอยู่
อืม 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 อืม
อันนี้เป็นเรื่องราวที่ประมาณเมื่อปีที่แล้วที่ได้เล่าไว้แล้วก็ล่าสุดเพิ่งได้คุยกันก็
อ่าอ่า
ทุกอย่างโอเคขึ้นค่ะคุณแจ็ค
อืม
และนี่คือเป็นที่มาคำว่ามรดกกรรมค่ะ
ครับ คือคนเราเนี่ยนะ แปลกอยู่อย่างหนึ่งว่ารู้ทั้งรู้นะครับว่าไอ้สิ่งที่ทำสิ่งที่รับรู้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันผิด แต่ แต่มองเลือกที่จะมองข้ามเลือกที่จะช่างมันไม่เป็นไร ผลสุดท้ายเนี่ยไอ้สิ่งที่ตัวเองมองข้ามไปรู้ว่ามันเป็นความผิดและมันจะมีเอฟเฟกต์มันจะมี เหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรบางอย่างต่อชีวิตเราในอนาคตแน่ๆผลสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงๆ พอมันเกิดขึ้นทีเนี้ยมันจะหนักกว่าสิ่งที่ ที่คนคนนั้นได้มองข้ามไว้อีกนะถูกไหมฮะนี่คือมันลามปามมัน มันมาถึงมาตกอยู่กับลูกกับหลานอะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออคือเวรกรรมเนี่ยครับอย่างอย่างที่บอกว่าเฮ้ยใครจะเชื่อเรื่องเวรกรรมผมว่าควรเชื่อไว้นะส่วนใครที่ไม่เชื่อนี่ผมว่ามันมันก็แล้วแต่คนแล้วแหละแต่เวรกรรมอ่ะมันมีอยู่จริงทำอะไรไว้มันก็จะได้รับ รับผลนั้นๆทำดีแน่นอนครับสิ่งที่ตอบแทนกลับมาก็คือความดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราไปเริ่มสร้างบาปกรรมสร้างบ่วงบ่วงกรรมตัวนี้ขึ้นมา สิ่งที่มันจะย้อนกลับมาในอนาคต ช่วงชีวิตเราอ่ะ มันจะหนักหนาสาหัสกว่าสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ย เราต้องยอมรับมันให้ได้ด้วยนะถูกไหมฮะไม่มีใครหนีเรื่องของเวรกรรมพ้นเลยยิ่งฟังเรื่องนี้ยิ่งแบบโอ้โหเฮ้ยทำไม
ใช่
ทำไม คุณสามโดนมันหนักมากอ๋อเข้าใจละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเป็น มันเป็นมรดกที่ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะรับ แต่มันเป็นเวรกรรมที่มันเกิดขึ้นกับสายเลือดของเขาอะ ต้นต้นต้นสายเลือดอ่าต้นสายเลือดของเขาอะทำเอาไว้ นะบางทีฟังแล้วมันก็น่าเห็นใจนะ เออแก
คือ
คือต้องบอกว่าเวรกรรมมันเกิดขึ้นจากการกระทำถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าคนเราไม่มีการกระทำที่ไม่ดีเวรกรรมมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะเป็นเรื่องปกติ นะพี่ปลา
คือเรื่องนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าที่แรกพี่บอกว่ามันไม่มีผีคือครั้งแรกที่ฟังเนี่ยแต่พอมาฟังแล้วมันหดหู่นะคุณแจ็คมันมันมากกว่าผีมันมากกว่าอะไรหลายๆอย่างพอพี่นั่งฟังแล้ว
อืม ครับ อืม
มันน้องคุณแจ็ค
มัน dark อ่ะ
พี่ว่าอธิบายไงเหมือนกันนะ
อืมอืมนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังไว้ให้เป็น อุทาหรณ์เป็นนิทานสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน ขอภาวนาว่า ขอให้เรื่องเนี้ยที่พี่ปลาไปได้ยินได้ฟังมาเนี่ย มันถูกเขียนขึ้นมันถูกแต่งขึ้นก็แล้วกัน เพราะว่าฟัง จากโอ้ถ้ามันเกิดขึ้นกับชีวิตใครสักคนหนึ่งน่ะ ผมว่ามันยากที่จะรับไหวนะเรื่องพวกเนี้ยฟังแล้วแบบโอ้โห เมื่อกี้หม่นไปเลยผมอะ
ค่ะ
<laughs> นะครับได้ครับพี่ปลาขอบคุณมากๆที่เอาเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังกันได้รู้จักเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะพี่ปลานะ
ค่ะ
นะฮะขอบพระคุณมากๆพี่ปลา
อ่า ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ